ไม่ว่าใครจะมีทรัพย์มากหรือทรัพย์น้อยก็ตามล้วนหามาด้วยความยากลำบากทั้งสิ้นแต่มันยากคนละแบบเพราะฉะนั้นต้องทำให้ถูกหลักวิชาในโลกนะตั้งใจใสๆแล้วก็เราก็ต้องปลื่มด้วยวันนี้เป็นวันที่เราทอดกระถิน บุญจะเกิดขึ้นต่อไปอีกเจ็ดวันในเมืองมนุษย์ส<า>ที่บุญที่จะไม่เชื่อมกันนะจ๊ะและหลังจากนั้นถ้าเรานึกเรื่อยๆบุญก็จะเกิดขึ้นอีกแต่ที่ใหญ่ๆก็วันนี้แล้วก็อีกเจ็ดวันตั้งแต่ก่อนที่เราจะทอากระถินบุญก็ทยอยมาแต่จะเต็มที่ในวันนี้แล้วก็อีกเจ็ดวันนี้ละจ้ะ เพระนเจ็ดวันนี้นะับจากวันนี้ไปนะลูกนะเราก็ยังต้องรักษาใจขเหล่านี้ให้ใส่ใส่ใจเราละเอียดใ,ใจเราบริสุทธิ์ให้มีความปลื้มในมหาทานบารมีนี้นะจ๊ะบุญจะได้เกิดขึ้นต่อเนื่อง,องไปตลอดเลยเพราะนั้นให้เลื่อนความขุ่นมัวออกไปอีกนะลูกนะ บังให้มีแต่บุญญาธาตุที่บริสุทธิลลล์ล้วนๆเพราะว่ามันจะมีผลต่อการดึงดูดทรัพย์ภายนอกและภายในทั้งในปัจจุบันและในอนาคตถ้าใจเราใสใจเราบริสุทธิ์ใจเราปลืม้มทรัพย์ทั้งภายนอกและภายในจะเกิดขึ้นกับเราอย่างง่ายพราะฉะนั้นเจ็ดวันนี้อย่าให้ใจคุณมัว อย่าให้ใจเศร้าหมองไม่ว่าจะมีก็เรื่องอะไรก็แล้วแต่ให้ปล่อยวางไปก่อนนะลูกนะเลื่อนไปก่อนแล้วก็รักษาใ,ใจเราให้ใสให้บริสุทธิ์ให้ปลื้มขอย้ำอีกทีนะเจ้าว่าทรัพย์แม้ใครมีมากก็าตามมีน้อยก็าตามล้วนหามาด้วยความยากลำบากทั้งสิ้นแต่ขอเราแบบมันคือชีวิตของเรานะจ๊ะ เพราะฉนั้นทำแล้วต้องให้ได้บุญเยอะๆกันทุกๆคนนะจ๊ะ